Don't do it to me.
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะที่กับรายการ Parker Gamer ที วี นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ภาค หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผม ในเซิร์ฟ คาเพกนะครับผม อันนี้ก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับผมที่เป็นแขกรับเชิญใหม่ ครับผม อ่า เชิญแนะนำตัวครับ
อ่า
เออ เห็นดาบนี้ป่ะ
เย้
คุณเห็นดาบนี้ป่ะครับ
ครับสวัสดีครับอ๋อเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า
อ่า คุณชื่ออะไรครับแนะนำตัวเลยครับ
ผมนั่นแหละครับ
ครับ
อ๋ออย่างนั้นเลย ผมนี่ชื่อปานนะ
ชื่อป่านนะครับผม โอเค หรือตัวละครชื่อว่าปัตเตอร์นะครับผม โอเค งั้นเราก็ อ่า ตอนนี้ ตอนนี้คุณปิด พี วี พี off อยู่ใช่ไหมครับ ให้คุณเปิด ให้คุณเปิด พี วี พี เดี๋ยวนี้ครับ
อู้
เปิด
เข้าบ้านเข้าบ้าน ปิดประตู เฮ้ยมันปิดได้วะ
ขอ ขอเวลาคัดแป๊บนึงนะครับขอเวลาคัดก่อน
What the fuck
โอเคนะตะกี้เนื่องจากว่า น้องเขามาหาผมนะครับผมก็ ไปคุยกับเขานะครับผม ฮัท คุณป่านทำอะไรอะ
อ๋อออกกำลังกาย
ฮะ
อ๋อออกกำลังกายกำลังจะเจาะผนังเข้าบ้านเขา
ออก <laughs> ประตูเขาก็เปิดให้เข้าเนี่ย
เจาะผนัง
คุณไม่เข้าอะครับ
อ๋อเจาะประตู
เจาะประตูพังเลย โอ้โห my god
อ๋อนี่ยังเจาะหัวซอมบี้
โอ้โห หัวซอมบี้เยอะมากครับที่นี่
เจาะ
หัวซอมบี้ หัวสลัมไฟ โอ้เยอะมากครับที่นี่หัว
ข้างในต้องมีอะไรแน่นอน เจาะยังต้องเจาะ เฮ้ยข้างในเป็นสีขาวๆ What น้ำ น้ำ
ไม่ถึงกับตายครับ
อ่ะตาย
อ่า เอา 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 เอาไปกิน เอาไปกิน กิน เอาไปกิน
ฮะ
กันไฟ
เป็นงุดใจช่วยช่วย
กะกะกะคุ
ดื้อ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 
ควาย
ของไม่ตกอ่ะมันรีไหม
ขอกไม่ตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะ รอเขาอยู่คนเดียวนะครับผม เรามารอเขาก่อน
คิดว่าไปทางนี้
อืม
อืมจำทางได้ดี
<coughs> ครับ อ่า ดูดิว่าเขาจะมาหรือเปล่า นะครับ ดีที่เข้ามาถูกปะ ผมจะรออยู่ที่นี่ที่เดิม อ่าเป็นไงครับเข้ามาถูก ไม่น่าเชื่ออือหือค่อนข้างที่แบบ ใช้ได้เลยทีเดียวละ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับผมเอ้ยเก่งกันนะเก่งกันนะ
เดี๋ยวซ่อมเกาะแบบ
เกาะจะพัง เงียบเงียบ
โอ้ชุดนี้หาที่ไหนไม่ได้นะหายากนะนี่
เชื่อดิคุณไงคุณตีผมไงคุณไม่ตีผมไม่ค่อยตายหรอก เชื่อผมดิ โอเค
อื ม
วันนี้เราจะไปหาหัวกันดีป่ะกันดีป่ะไปหาหัวกันป่ะ
ฮะ
หาหัว
ไปสิ
ป่ะเขียนเขียนอย่างนี้นะครับ
เจาะหน้า creeper กัน
นี่ครับในใน Minecraft ครับเนี่ยพิมพ์นี้เลยครับ
ว้าว เอาตาย อุ้ย
ปึ๊บ อ่า คลิก กับสปอลคลิกครับเราจะไม่คลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีสัตว์เลี้ยง
อ๋อนี่สัตว์เลี้ยงผมนี่ดูน่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
มันทำอะไรได้
เดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนชื่อสัตว์แป๊บนึงนะ
ทำไมนายมีทำไมข้างหลังแอดมินสี่ อยากได้สัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัว
อ่าโอเคผมตั้งชื่อใหม่ละ
อยากได้สักหนึ่งตัว หนึ่งตัว ทำยังไง
อยากได้ใช่ไหมครับเมื่อคุณรอที่นี่เดี๋ยวผมเอาเชือกมาให้โอเคป่ะ คุณคุณรออยู่ที่นี่นะ อ่ะคุณรอคุณรออยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาเชือกมาให้นะโอเคคุณรออยู่ที่นี่นะ โอเค
โอเค ตี
โอเคครับผมได้ไปเอาเชือกมาเรียบร้อยนะครับผมในอยู่นี่ครับเชือก เอาไปครับตีซอมบี้ตีสัตว์ที่คุณอยากได้จนตายครับ ตีให้ตายครับผม
เอาเชือกตีตายเลย
ผมจะคอยเป็นเชียร์เป็นกำลังใจครับว่าคุณจะเอาสัตว์ตัวไหน
แน่นอนนะ
ครับ
เอสอย่ายิงเรา
โอ้เขาเลือกตัวนี้ครับผม
นี่
โอ้โหดูครับว่าจะรอดไหม ดูกันครับ
อุ้ยแต่มันมันมามันมาเพิ่มโอ้โหแบบชนิด้ที่ว่ากลิ่นนี่ไล่มาเลย
โอ กินไล่เลย
ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวนี้ก่อนอ่า กลิ่นนี่ไล่มาเลย
ได้ยังครับได้ยังครับได้ครับพยายามครับอ่ะครับ ได้แล้วครับโอ้โหขอแสดงความยินดีครับ
ตายแล้ว
อืม
แล้วจะเปลี่ยนชื่อมันยังไง
แต่บ้านคุณใครไออ่ะ
ครับครับ
โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยครับ โอ้โหการจับสัตว์ของครั้งแรกของเขาครับ น่าพะ อุ้ยดาบนี้มันไม่ค่อยตายว่ะดาบสวิน ดาบสวินของข้าอย่าอย่าอุ้ยแหลกเซิร์ฟแหลก
หรือไง
เยี่ยม
แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อยังไง
เยี่ยม ย่อย่อ ยัดถ้าจะเปลี่ยนชื่อพิมพ์อย่างนี้นะครับนี่ดู นี่ครับเปลี่ยนอย่างนี้เลยครับในใน Minecraft ครับ เปลี่ยนอย่างนี้เลย โอ้จะตั้งชื่ออะไรก็เรื่องของคุณเลยนะครับผมโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสัตว์มาดวลกัน อะไรนะ โอ้โหเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อ คุณเปลี่ยนชื่อเลยครับเปลี่ยนชื่อเลยครับ อือหือ คำพูดแบบโอ้โหค่อนข้างที่แบบ เฮ้ยโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนป่ะ โอเคคุณปาล์มครับป่ะงั้นเดี๋ยวเราคัดไปตอนที่กลับบ้านเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ โอเคครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าสัตว์เนี่ยสามารถเปลี่ยน skin ได้ด้วยเอ้ยเปลี่ยน skill เอ้ยสามารถ ใส่ skill ให้มันได้ด้วยคุณรู้หรือเปล่า
ได้ทำไมตอนนี้ผมพิมพ์ไม่ได้
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ทำไมผมพิมพ์ไม่ได้
ลูกพ่อจัดการเลยลูกพ่อจัดการเลยจัดการเลยลูกพ่อ
ไม่
ลูกพ่อจัดการมันเลยอย่ายุ่ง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 
เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงตาย
ยุ่งลูกพ่อจัดการตัวนี้จัดการตัวนี้
อ้าวทำไมมันเปลี่ยนเป้าหมาย No เปลี่ยนเป้าหมาย
จัดการมันเลยลูกพ่อจัดการเลยจัดการมันเลยตีมันตีมันเก็บเก็บไว้เลยตีมันตีมัน ตีมันเลยลูกพ่อ แล้วครับตายแล้วครับตอนนี้ตายแล้วตอนนี้ สัตว์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับตอนนี้ เอ้ยเรียบร้อย
อะ
โหสัตว์ผมโหดครับอือหือ
สัตว์เลี้ยงเราหายไปไหนแล้ว ทำไมไม่ตามมา
สัตว์เลี้ยงคุณ สัตว์เลี้ยงคุณไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไร้ประโยชน์ใช่ไหม
อ่าแล้ววันนี้เราก็ได้หัวซอมบี้มาเย้
กินแป๊บ
ครับเอาหัวซอมบี้ไปเก็บดีกว่านะผมโอเคงั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าดูน้องฝาแฝดผมนี่ โอ้นี่นี่เป็นไง นี่ฝาแฝดเหมือนกันนี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ จะตีซอมบี้กู
แล้วสัตว์เลี้ยงหายไปไหนแล้วจะเรียกออกมาได้อย่างไร
อย่าตีซอมบี้กู
แล้วเราจะเก็บมันเข้ายังไง
ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับแต่วันนี้ก็ขอลาท่านไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
And I'm down with it. No, no, no. Oh, no, no. She's confident. You can tell by the way she walks in the room. She said.